Garmin มาดูวิธีการเปลี่ยนแบต Cadence Sensor ของ Garmin นะครับ ด้านนอกถอดยางออก ด้านบนด้านหน้า ด้านหลัง แบตเตอรี่จะอยู่ข้างในฝากลมๆตรงนี้ สังเกตดูดีๆนะครับ ฝาแบตเตอรี่กับตัวเคสมันจะมีสัญลักษณ์ ตัวนี้คลายล็อก ตรงนี้ล็อก สติ๊กเกอร์ที่เว้าเนี่ยมันชี้ตรงๆล็อกอยู่ แต่มันจะเบี้ยวๆอยู่ ถ้าจะเอาฝาตัวนี้ออกก็ต้องหมุนหมุนฝาตัวเนี้ยไปที่คลายล็อก แล้วจะถอดฝาออกมาได้ อ่านการมินออก พอคว่ำลงมาปุ๊บมันจะอยู่ทางด้านขวามือ ส่วนฝาตัวเนี้ยด้านด้านล่าง มันก็จะมีเขี้ยว ฝาจะมีเขี้ยวอยู่ มันก็มีเขี้ยวเพื่อให้เราเกี่ยวหมุน หมุนฝาตัวนี้ได้ เพื่อจะเปิดฝาออก เราหมุนจากฝา เราหมุนตรงเนี้ย เขี้ยวตัวเนี้ย หมุนมาแค่ชนฝั่งนี้ ชนบ่าฝั่งนี้เท่านั้นเอง มันก็จะถอดได้ เราก็จะหมุน เห็นไหมฮะ พอหมุนแล้วจะแงะฝาตัวนี้ออกมาก็คือก็แงะตรงตรง ตรงที่เราหมุนนี่แหละ พอพอแงะออกมาปุ๊บ มันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ตัวเบ้ามันก็ไม่ต้องยุ่งอะไร ดูความสะอาด ไม่มีน้ำไม่มีอะไรก็โอเคดี ส่วนแบตเตอรี่อยู่ที่ฝาหลังมันเนี่ยครับ เนี่ยจะมีเขี้ยว เดี๋ยวจะมีเขี้ยวตัวนี้อยู่ ครับ รอบฝาจะมีโอลิงสีแดง ดูโอลิงสีแดงเราไม่ยุ่งกับมันนะครับ เราดูให้มันเรียบร้อยว่ามันยังอยู่ในสภาพที่ดีกันน้ำให้เราได้ กันน้ำกันฝุ่น และสังเกตว่ามันจะมีแถบขาวๆอยู่ตรงนี้ แถบขาวๆนี่แหละ เป็นจุดที่เราต้องดึง ดึงมันเพื่อเอาแบตเตอรี่ออก พอเราดึงปุ๊บมันก็ขึ้นมาแล้วแบตเตอรี่ขึ้นมา แบตเตอรี่ขึ้นมาแล้ว นี่คือแบตเตอรี่มัน มันใช้ Maxell ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง เอช นะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนได้ เปลี่ยนเป็น Panasonic ก็ได้ครับ มีขายในเซเว่น ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง เหมือนกัน สามโวลต์เหมือนกันนะครับ พอเราแกะมาเรียบร้อยแล้ว เราก็ดูด้านบวกก็คือด้านที่มันมีตัวอักษรนี่แหละ สังเกตดูจะมีคำมีตัวอักษรว่าบวกอยู่ เราก็ตัวบวกเนี่ย ใส่เข้าไป ที่ตัวบวกที่ฝามัน แต่ถ้าชิ้นนี้มันหลุดออกมาเนี่ย ถ้าเราดึงแรงมันจะหลุดออกมาได้ จะหลุดออกมาได้นะครับ ไม่ต้องตกใจใส่เข้าไปที่เดิมเหมือนเดิม แล้วก็ด้านบวกเนี่ยใส่เข้าไป แล้วกดล็อก กึบ โดยให้แถบที่เราดึงเนี่ยอยู่ที่เดิม เพราะเดี๋ยวเวลาเราเปลี่ยนขั้นต่อไปเราจะได้มีที่ดึง พอเสร็จแล้วเราก็คว่ำ คว่ำเข้าไปใส่เคสเหมือนเดิม โดยที่ ให้ตัวเขี้ยวเนี่ย เนี่ยตัวเขี้ยวเนี่ย ตรงตำแหน่ง ด้านด้านล่างของมันเหมือนเดิม ใส่เข้าไป พอเราใส่เราก็ต้องดูว่า ให้มันอยู่ทางด้านคลายล็อก หรือเขี้ยวตัวเนี้ยมันอยู่ฝั่ง ฝั่งบ่าฝั่งขวามือตรงนี้ พอเรากดเราเรากดเข้าไปเสมอแล้ว ใช้นิ้วโป้งกดไว้แล้วก็ หมุนเขี้ยวมาเหมือนเดิม หมุนเขี้ยวล็อก พอหมุนเขี้ยวล็อกปุ๊บมันก็จะสนิทแล้ว ถ้าฝาไม่หลุดก็แสดงว่า มันเข้า มันอยู่ดีมันแน่น ถ้าฝาหลุดก็ต้องใส่ใหม่ครับ ก็เป็นอันเรียบร้อย Cadence Sensor ของ Garmin